ตั้งแต่ใส่สีดปุ๋ยน้ำหาปอเฮามานี่ปุ๋ยเม็ดทางดินนี่ได้ใส่อยู่ไอ้
บ่
บ่ได้ใส่จังเม็ดเลย
ครับ
วันนี้ผมอยู่กับไอ้ประเสริฐน้ำสมเนาะครับบ้านนี้ยังไอ้บ้านยังนี่
บ้านน้ำซับครับ
บ้านน้ำซับ ตำบล
ตำบลท่าตูมอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์
ท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ครับมื้อนี้ผมอยู่ท่าตูมครับ <laughs> มื้อนี้ผมมาโผล่อยู่ท่าตูมรู้จักกับผมเบิ่งผมมาจากปีแล้วนี่
4 ปีครับ
4 ปีครับเบิ่งผมมา4 ปีแล้วบัดนี้ใส่ปุ๋ยน้ำ
10 สุดครับ
10 สุดก่อนหน้าที่ไอ้สิใส่ปุ๋ยนี่หั่นยางเฮามันเป็นจังไดคือตัดสินใจใส่ปุ๋ยน้ำผม
โอ้ยมันก็ เป็นย่างกระแด่งแล้วต้นบ่ใหญ่เนาะ
มันเป็นยางกระแดงบ่
ถัดมาใส่ปุ๋ยหาพ่อจวดเลยครับจวดเลยครับจวดเลยครับ
มันจวดเลยทีครับ
จวดครับบ่ได้เว้าเลยเลยเรื่องจริงเลยครับ
แต่ตะกี้มันเป็นจังไดใบเป็นนะครับ
ใบมันใหญ่แบบนี้อยู่บ่
โอ้ยตะกี้
แต่ตะกี้ใบมันเป็นจังซี่บ่
ใบก็บ่แบบนี้แหล้ว
นี่มาเบิ่งใกล้ๆครับนี่
ตะกี้ใบก็บ่แบบนี้แล้วใบเหลืองๆเลยอาจารย์
ครับ แต่ตะกี้ใบเหลืองๆมันบ่
ครับเหลืองๆ
เขาสีดไปจักเทื่อ เขาจะเห็นความแตกต่างว่า น้ำยางดีขึ้นแล้วก็ยางสมบูรณ์ขึ้น
ประมาณ 4-5 เทื่อเลยมั้ง
เขาเห็นอย่างแน่ความเปลี่ยนแปลงจากที่ตั้งแต่กี้บ้านสีดนี่ครับ
ต้นมันก็ใหญ่ขึ้นแล้วครับใหญ่ไวครับ
ลวดนี่ได้ยับดูอยู่บ่ลวด
โอ้ลวดนี่ยับประจำเลยครับ
น้ำยางเป็นยังไงน้ำยางนี่
น้ำยางก็แข็งโปกเลยแล้วน้ำหนักดีครับ
ก้อนหน้าที่สิใส่ปุ๋ยตัวนี้ ขายได้เท่าไรจักโลตั้งแต่บ้านใส่น้ำผม
โอ้ย 100 กว่าโล100 กว่าโล100 กว่าโลแล้ว
100 กว่าโลยางจักต้นไอ้
สองหม่องครับต้นนี้ประมาณ300 กว่าต้น
ตัวนี้300 กว่าต้นเนาะ
ครับ
มองนี่บ่ที่ว่าได้100 กว่าโล หรือทั้งสองหม่อง
ทั้งสองหม่อง
ทั้งสองหม่องอีกหม่องนึงหันอีกหม่องนึงหันจักต้น
อีกหม่องนึงประมาณ400ประมาณ700
ประมาณ600 700วันนี้ตั้งแต่กี้ได้100 กว่าโล
ครับ
สมัยแต่กี้ได้100 กว่าโลหลังจากที่ ฉีดปุ๋ยแล้วหันขายทั้งสองสวนหันได้หลายปานใด
ตอนนี้ก็
ตอน
400 400 400แล้วครับ
นี้400เห็นบ่ ตั้งแต่กี้ 100
400 โล 100 กว่าโล
ตั้งแต่กี้100 กว่าโล
ครับ
วันนี้ขึ้นมาเป็น400 กว่าโล3 เท่า 4 เท่าโต
แม่นครับ
ครับ
ขึ้นอีหลีครับ
ขึ้นดีเนาะ
ครับขึ้นอีหลี
บ่ได้ตัว
บ่ได้ตัว
บ่ได้ตัวอะไรคนเบิ่งเฮาทั่วประเทศได้ไอ้
มีคนเบิ่งอยู่บ่
นี่แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ทันเบิ่งแต่ว่าหันหลังจากที่ผมโพสต์ลงไปแล้วหันข้าเจ้าสิเห็นเฮา
โอ้ โอ้
ครับข้าเจ้าสิเบิ่ง
เอาก็เว้าความจริงบอกพี่บอกน้องนี่ล่ะ
ครับอันนี้บ่มาหยังคือเฮา
ใช่ครับปุ๋ยน้ำหาพ่อตัวนี้คักของเพิ่นครับคักของเพิ่นครับ
ขอ
เบิ่งว่าเบิ่งแต่กี้มันบ่แบบนี้เด้อาจารย์
ตะกี้บ่แบบนี้ติ
บ่ต้นโอ้
แทงยอดทุกต้นเลยนะ
บ่อยาก เว้าแล้วมันนั่นนะอาจารย์เห็นบ่
ยาง6 มีดเนาะนี
ครับนี่มีต้นนี้มีหนึ่งครับ
อันนี้มีด่เดียวในถ้วย
ครับอันนี้มีดหนึ่งได้ถ้วย
นี่หนึ่งในถ้วย
จ้า
ครับอันนั้นหามีด6 มีดครับ
ครับ ครับ
มาเบิ่งอีกอย่างหน่อยครับตามมาดูครับ
เพิ่นกรีดยางงามงามเด้พี่น้องพุ่นน่ะ
ครับ
กรีดยางงามกรีดยาง
อย่างน้อย
งามงามบ่อาจารย์
บ่บาดเลย ไอ้บ่เคยใส่ยาเร่งอีกเนาะ
งามงาม
บ่ผมบ่เคยใส่อาจาร
บ่ใส่อาเทียเนาะ
ใส่ยาเร่งก็บ่เคยกรีดย้ำ
ย์แนะนำบ่ให้ใส่เด้
ครับ นี่ ครับน้ำยางก็ออกสิแล้วครับ
ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นไอ้
ครับ
ก็ละเครื่องถ้วยเครื่องใดไปนี่แหละเนาะ
โอ้นี่
ครับ
วงมันออกมันก็ออก
อืม
กลับไปธรรมดาแหละครับ
เพราะว่าแต่ก่อนบ่แบบนี้ดอกยางนี่
โอ้
ครับ นี่ตัวมาได้ปุ๋ยน้ำหาป้อตัวนี้จะมันได้จังซี่
โอ้
ครับเรื่องจริงเลยครับอ่านเบิ่งว่า
เบิ่งเด้อครับเด้ออันนี้ยาง
ก็ซั่น
6 มีดครับ
เรื่องจริงเด้ครับไอ้
ก็ซั่นผมสิใส่ประจำบ่
ครับ ถ้ามันบ่ดีอีหลีบ่ใส่หมดฮอด10สุดหรอกเนาะ
ครับ
ใช่เบิ่ง
ปีสิมานี่ยังจะเอาปุ๋ยเม็ดอีกติ
ใช่ปุ๋ยเม็ดอีก
นั่น
โอ้สุดยอด
ปีนี้
ก็
ปีหน้านี่หน้าฝนนี่
เลยไอ้ ยิ่งให้ยิ่งได้เขาว่า
ถึงแม้ว่ามันสิบ่ออกล้นถ้วยคือยาเล่งแต่ว่าออกมาเนี่ยหันมีแต่เนื้ออยู่ล้วนๆครับ
แม่น
มีแต่เนื้อยางล้วนๆนะครับนี่เบิ่
หยอดน้ำกรดเหนียวตึงนะ
งดีๆครับเบิ่งดีๆครับเนี่ยเบิ่งก้อนขี้ยางนี่เบิ่งดีๆครับนี่
แม่นครับ
ดมมึงรู้จักกันฮะ
แข็งโป๊กครับนี่
ดมดมดม
บ่มีเหม็นครับนี่เอา
เนื้อหอมเนื้อเนียน
บ่เหม็นครับถือกินแต่น้ำยาง
ครับ
คืออันเคยดมมือเจียววะเอาลองมึงดูลองมึงดู
ดมเยอะได้ คือจะกินอย่าง
ถือกินยาง
หอมอีหลีว่ะ
หอมแล้ว
ไว้บ่เหม็นนี่
อืม
ปกติเข้าสวนนะโอ้ยมันเหม็นกลุ่มเลยเนี่ย
ลองไปดมบุของเขาเจ้าท่ายาเล่งเบิ้ง
ครับ
<laughs> หากแตกเฮาหั่น
น้ำยางเนียนมากเลย
มันถือยาเหล็กมาก่อนเด้นี่
โอ้ยางถือยาเล่งมาก่อน
หนักเลยแหละนะครับ
ตั้งแต่อ้ายกรีดนี่หันบ่เคยทา
บ่เคยทา นี่ก็นี่ สวนอยู่ข้างๆนี่ก็เขาสิใส่น้ำนี่เขามาเห็นยางผมมันดีขึ้นเล้ย
โอ สวนเรื่องขางเขาเจ้าก็ใส่บ่
ครับนี่ที่ผมมาให้เขาสั่งให้
อ๋อ บ่
เด้ เขาเห็นยางมันดีขึ้นจากยางเสียแล้วกลายเป็นดีขึ้นน่ะ
อ๋อ
นี่แหละทำให้เขาดูเนาะ
จากยางที่เสียแล้วมันดีขึ้นได้
ครับเพราะว่าเรื่องจริงเลยครับมาให้ผมสั่งให้เลย
มาเนี่ยเพิ่นก็เลยมาถามใส่น้ำบ่บ่นี่ อ๋อ เพิ่นก็อยู่หันแล้วบ่ติ
ครับแต่ว่าหมอนั่นมันกรีดยางรับจ้าง
เดิน อ๋อครับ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 โอ้ขนาดบ่แม่นยางเขาก็ยังอยากปัวให้เนาะ
ไม่ใช่บ่แม่นยางเขา ครับ สิไปเอาอย่างเดียวก็เจ๊งแล้วครับโอ้ยบ่งามเลยอาจารย์หมอ
ครับเนาะ พูดอ่ะโอ้ยเบิ่งอีหลี
หยอดกันเบิดเนาะอ้าย
สิบ่ให้ผมใส่จังไดสิบ่ให้ผมใส่จังได
ครับเบิ่ งงาครับเบิ่งงามัน
ตะกี้บ่แม่น
เบิ่งใบมัน
แปลนจังปางบ่นี่
ที่ผมใส่ผมก็ใส่ในจังดีเลยอาจารย์ มันงามมันอันนี้เลย
มันบ่เป็นงามหมายความว่าอัวเด้ครับงามตัวนี้คือหมายความว่าแข็งแรงสมบูรณ์แข็งแรงครับ
ครับ สมบูรณ์แม่นสมบูรณ์
เปล่งประกายเงางามเลย
ต้ นสมบูรณ์
ครับ คำว่าสมบูรณ์กับอัวนี่บ่คือกันเด้เบิ่งสวนข้างกันหั่น ครับเอาเบิ่งสีใส่กันโลดหั่น ครับเบิ่งสีใส่กันโลดซูมให้ดูหน่อย
ผมบอกเขาใส่แล้วเขา ผมก็บอกเขาอยู่นี่ผมบอกหมดแหละ
ต้นขาวๆแข็งแรงใส่หมดมา10สุดนี่ คะแนนเต็มร้อย ของปุ๋ยน้ำตัวนี้ ไอ้ให้หลายไปเลย
ให้ร้อยเลยแหละครับให้ร้อยเลยแหละครับให้ร้อยเลยแหละครับ
สุดยอดเลยให้เต็มร้อยเลยเนาะ
ครับ
10 ชุดเนาะอ้าย
ครับ <laughs> บ่ดีบ่มั่นใจบ่เชื่อบ่เห็นประจักษ์กับตา
ครับ
ก็คือสิบ่กล้าใส่ต่อเนื่องกันมาฮอด 3-4 ปีเท่าปานนี้น้อยเนาะ
ครับโอ้ยผมมานอนอยู่ที่ป่ายางว่ะ
<laughs> มันนอนอยู่แต่ป่ายางนี่ดิ
ไปอย่างใจนะมันเนาะ
จักเป็นหยังไหมอาจารย์ผมอยากสิแต่ปุ๋ยไหม
มันเป็นจังได จักเป็นจังไดดีอยากสีตะปุ๋ย
ครับ ครับ เอาอีหลีครับเพราะว่าเรื่องจริงเลย อยากสิแต่ปุ๋ย เพราะเห็นมันงามแหม
ตะกี้แผลเป็นจังได๋ก็ไอ้แผล
โอ้ยแผลตะปูตะปูตะปูนแล้วเนาะบัดนี้มัดสีใส่หาป้อมันก็
อ๋อ
เนียนเลย
โอ้เนียนเขายุ่มเข้าไปหากันเลย
อีหลีครับ ครับยุ่งกับหากันเลยแต่ก่อน
โอ้มันสอบไว้เนาะ
ครับโอ้สมไว้อีหลี
แต่ก่อนนี่คิดว่ามันสิหุ่มกันไงวะตะกี้
แต่กี้นี่ โอ้ยผมก็จนได้เอามาเฮ็ดไม้ไว้แล้วมันสิหุ่มหมดนะพอเข้าหุ่มหมดแล้วนั่น
บ้านว่าข้าวพักกันหุ่มมันเหรอติ
ครับหุ่มหมดเลยนั่น
แต่ตั้งแต่กี้ไอ้กรีดไว้เนาะ
ครับ
พี่ไส้กรีดเถอะ
พี่เคยขีด
พี่เคยกรีดบัดนี้เพิ่นกรีดไว้มันบาดแห้งครับแล้วบัดนี้
บาดแห้ง
ผู้มาปัวกัน ผู้น้องมาปัวเอาเนาะ
ครับปัว
ครับนี่ กำลังหุ่มกำลังขึ้นมา
แต่ว่าเพิ่นก็สิกรีดจนแบบบ่มีน้ำยางล่ะตัวเนาะ
ครับ แมน ถ้าใส่ยาเหล็กอย่างเดียว
โอ้อย่าอย่างหน่อยเอายาเร่งมาใส่พร้อมบัดนี้
จ้า
แมน
ใส่ยาเร่งบ่ใส่ปุ๋ย
บาดนี้มันก็บ่ออกกับบัดนี้ติ
ครับ ครับ
บ่ออกกับเบียดเข้าไปอีกบัดนี้
ครับ
เบียดเข้าไปแห้งบาดบัดนี้เนาะ
ผมก็เว้ากับพวกกรีดยางเหมือนกันโอ้คันผมบ่ได้ปุ๋ยน้ำตัวนี้มันบ่ขึ้นดอกยางผมว่าจังซี่ว่ะจะเว้าเรื่องจริงว่ะ
ครับ
เอ้า
ก็สมกับใส่มา 3-4 ปีแล้วไปต้นใหญ่ก็แขนน้อยนึง มาเบิ่งดูนี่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 ต้นใหญ่ก็แขนน้อยนึง
<laughs>
นี่ดูนะคะ หกมีดละเอาซ้ำนี่ละพี่น้องเอ้ยกรีดกับบ่บาดพุ่นแล้ว
นี่ครับนี่ 6 เมตร ครับ ยาง 1,600ได้สำนีก็สุดยอดแล้วตั้งแต่ใส่ตีดปุ๋ยน้ำหาปอเข้ามานี่ปุ๋ยเม็ดทั้งดินนี่ได้ใส่ไว้
บ่
บ่ได้ใส่จังเม็ดเลย
ครับบ่ได้ใส่
สีดแต่ปุ๋ยน้ำอย่างเดียว
ครับ จากยางกระแดงแล้วนะ
ผู้เฮาอยู่น้ำยางเฮาตลอดเนาะเฮารู้ว่ายางมันใหญ่ขึ้นแบบใด
ครับ ใหญ่ว่าอาจารย์มื้อน่ะ
ไง
ครับ
นี่แหละเขาเรียกว่ายางสมบูรณ์เต็มร้อยเลยนี่
ครับ
ครับ พี่น้อง เพิ่มความอุดมสมบูรณ์เต็ม 100% โดยที่ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีสักเม็ดเดียวผู้ใดยังคิดว่ายางสมบูรณ์ย้อนปุ๋ยเคมียางออกดีย้อนปุ๋ยเคมีเจ้าคิดผิดเลยครับ
เบิ่งคลิปนี้เลยค่ะ เห็นบ่อ้ายเพิ่นแนะนำ
เบิ งสวนนี่เป็นตัวอย่างเลยนี่ เบิ้งสวนนี่เป็นตัวอย่างเลยว่าได้ใช้ปุ๋ยเคมีมา3 ปีแล้ว
ครับ
ฉีดแต่ปุ๋ยน้ำอาจารย์กัณหาอย่างเดียว